สวัสดีครับมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้ขอพุ่งตรงไปเลยนะครับที่เรื่องของแนวรับของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าในสามนัดหลังสุดนะครับเรื่องของเกมรุกไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับยังสามารถผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในเรื่องของแนวรับลิเวอร์พูลกำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมันอยู่ในช่วงที่ปรับตัวปรับเวลาอยู่เหตุผลมันก็คือว่าการปรับนะครับให้ทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับมาช่วยในแดนกลางก็ทำให้การยืนนะครับของนักเตะในการเล่นแนวรับยังต้องอยู่ในช่วงที่ต้องการได้รับการปรับตัวซึ่งเรื่องนี้นะครับเจอร์เก้น คล็อปป์รู้ดีเมื่อทีมนะครับมีการเปิดเกมหรือการตั้งรับต่างๆแนวรับของลิเวอร์พูลนั้นจะเหลือแค่สามคนนะครับโดยมีเฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับยืนปักหลักอยู่ตรงกลางนะครับมีอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับต้องรับผิดชอบทั้งกลางและทางด้านขวาขณะเดียวกันแอนดี้โรเบอร์สันก็รับผิดชอบทางด้านตรงกลางและก็ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันอยู่ในช่วงของการปรับตัวเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เห็นว่าการเล่นกับ Nottingham Forest ที่ผ่านมานะครับแนวรับยังอยู่ในช่วงของการที่จะเล่นกับระบบใหม่ๆการป้องกันแบบใหม่ๆซึ่งเจอร์เก้น คล็อปป์เองคาดหวังว่าตัวนักเตะเองนะครับทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับแล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันจะสามารถค่อยๆเรียนรู้และปรับตัววัตถุประสงค์นะครับในการที่จะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับไปเล่นตรงกลางมันมีปัจจัยช่วยดูหลายอย่างนั่นก็คือการเอาเทรนต์นะครับไปช่วยยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับประคองฟาบินโญเพราะว่าที่ผ่านมาหากบอลนะครับจากฟาบินโญไม่สามารถสกัดกันได้มันจะทะลุแนวรับกันได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นการมีเทรนต์นะครับเข้าไปช่วยตรงจุดนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยในเรื่องของเกมรับส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะป้องกันให้ภาระหน้าที่ต่างๆของเฟอร์จิลฟานไดค์นะครับลดน้อยลงไปอีกประเด็นหนึ่งก็คือการใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปสร้างมิติในเกมรุกแล้วก็ใช้ความสามารถนะครับของเขาในเรื่องของการเปิดบอลที่แม่นยำออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะที่ผ่านมาเราจะรู้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลจะใช้ในระบบเดิมๆโดยใช้ฟูลแบ็กสองข้างเป็นตัววิ่งนะครับริมเส้นทั้งสองข้างขึ้นไปนะครับเพื่อเป็นการทำเกมเหมือนที่เรามักจะเรียกกันว่า playmaker ฟูลแบ็กสองข้างนะครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวซึ่งถามว่าในเรื่องของการปรับให้เทรนต์มายืนตรงกลางจะทำให้แนวรับของลิเวอร์พูลดีขึ้นไหมมันมีส่วนนะครับมันมีส่วนเพราะว่าในหลายเกมที่ผ่านมาเทรนต์นะครับเมื่อถูกปรับมาเล่นตรงกลางแล้วบทบาทหน้าที่การเล่นเกมรับของการเล่นตรงเป็นมิดฟิลด์ตัวรับกับการเล่นเป็นฟูลแบ็กเนี่ยมันไม่เหมือนกันเทรนต์เองน่าจะถนัดในการที่จะป้องกันแล้วก็มีส่วนที่เล่นได้อิสระมากกว่าในเรื่องของการใช้พละกำลังของตัวเองนะครับมีส่วนช่วยวิ่งบทขยี้ในมุมต่างๆได้อย่างมากมายทีนี้มาเรื่องของแนวรับนะครับที่ผ่านมาแนวรับของลิเวอร์พูลเราต้องยอมรับนะครับว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์เองหลังจากที่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วนะครับเขาเองยัง มีสภาพร่างกายแล้วก็รูปแบบการเล่นที่ลดน้อยถอยลงไปแต่จุดเด่นของฟานไดค์นะครับยังมีในเรื่องของการอ่านเกมเคลียร์พื้นที่ได้ดีพูดง่ายๆเลยว่าฟานไดค์นะครับตอนนี้ถ้าจะให้เนียนเลยเชิงบอลเขาไม่ต้องพูดถึงยังยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เรื่องของการเข้าสกัดการหาตัวเข้าไปตันให้เขาก่อนหนึ่งจังหวะแล้วเขาเป็นคนเก็บตกนี่เราจำเป็นที่จะต้องมีคนมาช่วยเหลือซึ่งทำให้เราเห็นว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ตามนะครับหรือการดันเทรนต์ขึ้นมาประกบคู่กับฟาบินโญจะมีส่วนช่วยในเรื่องของตรงนี้นะครับแต่ภาระหน้าที่หลักๆมันกลับไปตกอยู่ที่ทางล็อบโบแล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับซึ่งตรงนี้ทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันนะครับว่าอยู่ในช่วงที่สองคนกำลังเรียนรู้และปรับตัวอยู่เหมือนกันซึ่งเขาเองมั่นใจว่าลูกทีมของเขาสองคนนี้จะใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวเพราะถือว่านี่คือสองนักเตะระดับคุณภาพที่เจอร์เก้น คล็อปป์ไว้ใจแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่บอกไปก็คือมันตรงต้องใช้เวลานะครับในการที่จะปรับให้ทุกอย่างมันเข้าที่และคุ้นเคยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นห่วงเรื่องของเกมรับผมเชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ก็มีโปรเจกต์ในการเสริมเซนเตอร์แบ็กนะครับหรือการหามิดฟิลด์ตัวรับรวมถึงฟูลแบ็กนะครับนี่ทั้งสามตำแหน่งนี้เราจะได้เห็นในข่าวเลยว่าเป็นจุดที่ลิเวอร์พูลต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อขนมกินได้ว่าถ้าเจอร์เก้น คล็อปป์ได้อะไรที่ดีๆเข้ามาเสริมเติมจุดต่างๆตรงจุดนี้นะครับน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็น่าจะดูว่าเกมรับนะครับของลิเวอร์พูลจะมีความลงตัวมากน้อยแค่ไหนมาดูว่าเจอร์เก้น คล็อปป์และลูกทีมมีการปรับแก้ไขให้มันมีความเนียบนิ่งได้เร็วที่สุดอย่างไรนี่ก็คือความเคลื่อนไหวแล้วก็ข้อสงสัยนะครับในเรื่องของเกมรับของลิเวอร์พูลในช่วงหลังนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ